ดีมีแห้งก็หมอแตง บ้านราชนะครับ หลังจากที่เข้าป่าหลายวัน ไม่ใช่หลายวันหรอกวันเดียวนั่นแหละ ก็เก็บสมุนไพรได้เยอะนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เอามาชำ หลายต้นอันนั้นผักเสี้ยนผีนี่ ผักเสี้ยนผีที่เราไปถ่ายทำมาหลายครั้งเนาะ ถ่ายทำมาหลายครั้งก็ เอาเมล็ดไปปลูกด้วยก็ได้นะ ทีนี้ วันนี้ มียาเสนอ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ ดอกเป็นอย่างนี้นะครับ ใบก็ นี่ใบเป็นอย่างนี้3ใบ อันนี้ก็จะเหมือนเขา หน้าวัวอันนี้เป็นเขาเนาะสมมติเอา แล้วก็หัวก็จะเป็นเหมือนโสม ดอกก็สีชมพู รูปร่างก็สูงประมาณเอวนี่แหละสูงสุดก็จะประมาณเอว ก็มาทำยาอันนี้ชื่อว่าโสมไก่โอก โสมไก่โอกนี่มีสรรพคุณยังไงก็คือบำรุงร่างกายบำรุง เลือดบำรุงกำลังแล้วก็แก้ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยถ้าบำรุง คนป่วยที่มีอาการอ่อนเพลียอ่อนแอ กินแล้ว อาการดีขึ้นบำรุง เดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปเนาะอันนี้โสมไก่โอก สรรพคุณก็ไล่ไปแล้วมักจะขึ้นอยู่ตามภูเขาเนาะภูเขาพลานหิน หินที่ผุๆเวลาขุดเอาขุดก็จะไปเจอหินแต่ว่าหินชนิดนี้นี่หินทรายลุยๆยังไม่แข็ง นี่ได้มาหลายต้นอยู่ นี่ดูง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เอาประมาณสัก1กำมือเรานี่แหละนี่เตรียมไว้แล้ว ประมาณ6หัวเนาะ6หัวนี่จะเอาไปทำยาดอง หรือไม่ก็ไปบดทำลูกกลอนผสมกับยาตัวอื่น ถ้าเกี่ยวกับโรคเบาหวานก็ผสมกับเปลือก พยอมต้นพยอมก็จะทำให้ลดเบาหวานได้เป็นอย่างดี วันนี้มีแขกมารออยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ก็พอไว้แค่นี้ คลิปต่อไปค่อยมาเจอกันกับหมอแตงนะครับ
หมอธรรม พื้นบ้านโบราณ